ค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้เนี่ยมีจดหมายฉบับหนึ่งนะคะที่ออกโดยโรงเรียนแห่งหนึ่งแล้วมีการแชร์กันออกไปเป็นจำนวนมากได้รับเสียงชื่นชมมากนะคะเพราะว่าผอ.โรงเรียนเนี่ยเขียนในจดหมายหลังมีการสอบนะคะว่าอย่าตัดสินลูกของท่านด้วยคะแนนสอบครั้งนี้ว่าอย่างนั้นนะคะ
ครับ
คือหนังสือตรงนี้เนี่ยบอกว่าทางผู้อำนวยการโรงเรียนสิริรัตนาธรสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตสองนะคะได้มีการออกหนังสือไปถึงผู้ปกครองโดยบอกว่าการสอบครั้งนี้อาจทำให้ท่านวิตกกังวลว่านักเรียนของท่านจะทำข้อสอบได้หรือไม่ แต่โปรดเข้าใจไว้ว่าในกลุ่มนักเรียนที่นั่งสอบอยู่นี้มีนักธุรกิจที่ไม่สนใจเรื่องประวัติศาสตร์หรือการประพันธ์ภาษาอังกฤษมีนักคอมพิวเตอร์ที่ไม่สนใจเรื่องคะแนนสอบวิชาเคมีมีศิลปินที่ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องรู้เรื่องคณิตศาสตร์มีนักกีฬาที่สนใจเรื่องความสามารถทางร่างกายมากกว่าฟิสิกส์มีนักการเมืองที่สนใจเรื่องข่าวสารบ้านเมืองมากกว่าศิลปะถ้านักเรียนในความปกครองของท่านทำไม่ได้โปรดอย่าทำลายความเชื่อมั่นและความนับถือตัวเองของลูกไปให้บอกลูกว่ามันดีมากแล้วมันเป็นแค่การสอบมันยังมีอะไรอีกมากมายในชีวิตให้บอกลูกท่านว่าไม่ว่าคะแนนสอบออกมาแบบไหนคุณก็ยังรักเขาและไม่ตัดสินเขาขออนุเคราะห์ท่านโปรดทำตามนี้เมื่อได้ทำแล้วเฝ้าดูลูกของคุณเพื่อพิชิตความฝันของเขาและโลกนี้
อืม
การสอบเพียงครั้งเดียวหรือคะแนนสอบที่ไม่ดีจะไม่สามารถช่วงชิงความฝันและพรสวรรค์ของเขาไปได้โปรดรับทราบด้วยว่าคนที่มีความสุขในโลกนี้ไม่จำเป็นต้องจบหมอหรือวิศวะเท่านั้น
ครับเอ๊ะ
จดหมายนี้พอเผยแพร่ออกไป
ครับ ฟังดูแล้วดีมากเลย
ใช่ค่ะ
อืม
ฮะ
ลักษณะก็คือเพื่อป้องกันไม่ให้เด็กกลับบ้านถือคะแนนสอบที่ไม่ถูกใจผู้ปกครองแล้วโดนดุ
ครับ
ว่าอย่างนั้นคือเหมือนเตือนไว้ก่อนเลยว่าผู้ปกครองอย่าทำลายความมั่นใจลูกนะ
ครับ
อา
อืม
อันนี้ก็คือข้อความในจดหมายแล้วก็กระแสตอบรับนะคะซึ่งคุณณัฐทิวธนพลผู้สื่อข่าวของเราเลยลงพื้นที่ไปเลยค่ะไปที่โรงเรียนสิริรัตนาธรนะคะอยู่แถวบางนาที่กรุงเทพไปพบกับผอ.ค่ะดร.สายันตายหลีนะคะก็บอกว่าที่เขียนขึ้นมาเนี่ยก็คือเนื่องจากว่าท่านนัดประชุมผู้ปกครองอาจจะมีบางบ้านไม่มาก็ทำให้ผู้ปกครองมาไม่ครบถ้าประชุมผ่านสื่อออนไลน์การสื่อสารมันอาจจะผิดเพี้ยนไปก็เลยออกเป็นหนังสือแบบไม่เป็นทางการเพื่อที่จะได้อ่านแล้วรู้สึกว่าไม่เป็นทางการจนเกินไปหลักๆก็คืออยากให้ผู้ปกครองเข้าใจลูกหลานของตนเองฟังเสียงดร.สายันไตหลีผู้อำนวยการโรงเรียนหน่อยนะคะ
คือเจตนาที่ผมต้องการสื่อถึงคนอ่านที่เป็นผู้ปกครอง อ่านแล้วมันจะต้องแบบว้าวอ่านแล้วมันจะต้องสะกิดใจเขาว่าเขาเป็นตามนั้นไหมลูกๆของเขาเป็นแบบนั้นไหมเขาควรจะต้องทบทวนตัวเขานั่นก็คือโรงเรียนเป็นห่วงการสอบเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นปัจจัยหนึ่งซึ่งบอกทั้งผู้ปกครองและเด็กๆให้รู้ว่าไม่ใช่เรื่องที่จะชี้เป็นชี้ตายหรือชี้ได้ว่าได้เป็นนักข่าวเหมือนคุณหรือได้เป็นหมอเป็นวิศวะหรือไม่เพราะนั้นนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเป็นการสะกิดให้ผู้ปกครองได้คิดให้นักเรียนได้คิดเพราะนั้นก็วัตถุประสงค์หรือเจตนาผม ในทางที่ดี
ส่วนน้องๆนักเรียนของโรงเรียนนี้นะคะก็บอกว่าพอหนูเอาจดหมายเนี่ยไปให้ผู้ปกครองนะผู้ปกครองเห็นจดหมายอันนี้ก็บอกว่าโอ้โหผอ.เข้าใจนักเรียนดีจังเลยชื่นชมแนวคิดนะคะแล้วในด้านของตัวหนูเองในฐานะนักเรียนก็ประทับใจที่โรงเรียนเข้าใจ
ครับ
อ่ะฟังเสียงตัวแทนของนักเรียนโรงเรียนนี้หน่อยนะคะ
อืม
ก็รู้สึกดีค่ะ คือปกติเอกสารราชการไทยเนาะมันก็จะเป็นเหมือนกับเป็นอะไรที่เหมือนเป็น pattern มาอยู่แล้วว่าจะต้องแบบข้าพเจ้านางสาวอะไรเงี้ยคือมันแต่อันเนี้ยดูแบบเป็นเอกสารที่ก็ทางการนะแต่ก็ดูเข้าใจนักเรียนแล้วก็ไม่ใช่แค่เข้าใจนักเรียนดูเข้าใจไปถึงทั้งในมุมของผู้ปกครองเนี่ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออดีจังเลยที่เขาแบบเข้าใจเราก็บ่งบอกว่าโรงเรียนเนี่ยไม่ได้ให้คุณค่าหรือว่าเห็นค่าความสำคัญเนี่ยแค่ในด้านของวิชาการหรือเรื่องของการสอบก็คือก็จริงๆก็เห็นค่าแหละเพราะว่าเรื่องของการสอบมันก็สำคัญนะเนาะไม่ว่าจะเข้ามหาลัยหรืออะไรมันก็เป็นตัววัดความรู้อย่างหนึ่งแต่ว่ามันก็ยังมีด้านอื่นๆอย่างที่ในตัวเอกสารมันก็จะบอกว่าเออในด้านของบางคนเขาอาจจะไม่แคร์ในเรื่องนี้เพราะเขาอาจจะไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่าเออโรงเรียนเขาดูให้ความสำคัญในเรื่องนี้ดีค่ะ
นี่คือตอนที่เผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียลแล้วคนก็ชื่นชมกันมากแต่มันไม่จบแค่นี้คุณผู้ชมคะก็มีหลายคนเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะข้อความเนี่ยดูไม่ใช่สำนวนภาษาไทย
อืม
ข้อความนี้เนี่ยผอ.คิดเองหรือว่าเอามาจากที่ไหนนะคะก็มีเพจแม่บ้านแคชเมียร์เนี่ยเขาก็เอามาเผยแพร่แล้วเขาก็เอาที่มามาเผยแพร่บอกว่าอ๋อมันเป็นจดหมายจากโรงเรียนแห่งหนึ่งที่สิงคโปร์ส่งให้กับผู้ปกครองก่อนการสอบ เนื้อความในจดหมายก็อย่างที่เมื่อสักครู่นี้ผอ.โรงเรียนได้มีการเขียนลงไปในหนังสือตราครุฑของโรงเรียนสิริรัตนาธรเลยนะคะว่าเนี่ยอาจจะมีนักเรียนที่สนใจเรื่องทางร่างกายมากกว่าฟิสิกส์นักการเมืองที่สนใจข่าวสารบ้านเมืองมากกว่าศิลปะสำนวนต่างๆแบบนี้อ๋อมิน่าถึงไม่ได้เหมือนสำนวนไทย
อืม
หลายคนก็เลยเอากระแสตีกลับกลายเป็นบอกโอ้โหระดับผอ.ไม่รู้เรื่องของการลอกข้อความโดยไม่อ้างที่มาได้อย่างไร
ครับ
ไปลอกเขามา
ไปลอกเขามาคือเจตนาเข้าใจว่าเจตนาดีหวังดีต่อเด็กๆนะคะอยากให้ผู้ปกครองเข้าใจเด็กอย่า
มันจะต้อง byline หน่อยสิ อา
เออแต่ทีเนี้ยก็มีประเด็นเรื่องว่าผอ.จริงๆเนี่ยต้องต้องทราบนะเรื่องของการโค้ดข้อความคนอื่นมาโดยไม่บอกที่มาเนี่ย
ครับ
มันคือการลอกเขามาในหนังสือวิชาการการทำวิจัยอะไรต่างๆถ้าไม่ได้เป็นคนคิดเองมันต้องอ้าง
อืม
reference ที่มาว่าเป็นอะไรยังไงอันนี้คืออ้างอิงเสมือนตัวเองคิดขึ้นมาแล้วก็เขียนขึ้นมาเองโอ้โหกระแสกลับตาลปัตรไปหมดเลยคุณผู้ชมแต่เอา
อืม ครับ
คือ
ล่ะก็มันมีอีกส่วนหนึ่งก็บอกว่าแต่เจตนาเขาดีนะ
ครับ คือผมมองว่ามันอยู่ที่ทัศนคติของผู้บริหารนะ ว่าเขามีทัศนคติเนี่ยในในในแนวทางเนี้ย นะฮะ เอ่อส่วนจดหมายฉบับเนี้ยความจริงแล้วมันไม่ใช่จดหมายสาธารณะนะ เพียงแต่ว่ามี มีการหยิบเข้ามาสู่ที่สาธารณะ โดยที่ไม่ใช่ทางโรงเรียนหยิบขึ้นมานะ หรือเปล่าใช่ไหม ก็ก็เขามีการเขาเขาเรียกว่าเป็นการให้สื่อสารไปถึงผู้ปกครองของเด็กในโรงเรียนน่ะ
คุณบรรจง
ใช่ไหม
คือถ้าดูจดหมายฉบับนี้เนี่ยฉบับฉบับนี้มีตราครุฑเนี่ยก็ลงชื่อผอ.โรงเรียนเนี่ยนะ
อืม ครับ
ใครๆก็ต้องคิดว่าเนี่ยเป็นแนวคิดเป็นความคิดของผอ.แน่นอน
เหรอ
เพราะมีการลงชื่อกำกับไงใช่ไหมครับเนี่ย
คืออะไรดีๆเนี่ยเลียนแบบต่างประเทศมาเนี่ยผมว่าผมโอเคนะ
ก็ไม่ว่ากัน
มันถึงขั้นต้องวงเล็บด้วยเหรอว่าทุกอย่างเนี่ยแปลมาจากสิงคโปร์ เพราะมันเป็นจดหมายที่เขาสื่อไปถึงผู้ปกครองของนักเรียนในโรงเรียนอ่ะอืม
ก็ดีคือโดยเนื้อหานี่ดีอยู่แล้วโดยเนื้อหา
เขาไม่ได้เขาไม่ได้ทำเป็นแบบ Public หรือว่าทำในเชิงพาณิชย์นะ
อืม
ใช่ไหมฮะ ถ้าทำในเชิงพาณิชย์เพื่อหาประโยชน์ทางรายได้เนี่ยอันนี้เนี่ยมันเข้าข่ายติดลิขสิทธิ์ไง
อื
แต่คำว่าลิขสิทธิ์เนี่ยมันต้องแสวงหาผลประโยชน์ในเชิงพาณิชย์
ม คือคือ
แต่อันนี้เขาทำสื่อสารภายในโรงเรียนอ่ะ
เข้าใจเข้าใจคุณบรรจงเข้าใจเข้าใจที่พูดเนี่ยนะแต่ว่าแต่ว่าระดับของผอ.โรงเรียนเนี่ยนะ
อืม ครับ
เอ่อมีข้อความแบบนี้นะครับมันจะต้องบอกที่ไปที่มาอย่างที่ว่านี้นะครับโอเคถ้าเป็นคนถ้าเป็นถ้าเป็นฝ่ายคิดเอง
อืมอืม
คิดเองเนี่ยก็ไม่ต้องมีอะไรเลยแต่ว่าถ้าไปหยิบของคนอื่นเขามามันก็ต้องมีบอกว่า ขอบคุณ ที่เอาหยิบมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
คือในแง่ของของลิขสิทธิ์การค้าเชิงพาณิชย์อันนี้เข้าใจในความหมายนี้ในส่วนของเรื่องวิชาการเอาจริงๆก็เอกสาร
เออ อืม
journal ต่างๆงานวิจัยต่างๆมันก็ไม่ได้เป็นพาณิชย์ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นเรื่องของการหาผลประโยชน์เป็นรายได้แต่ก็ยังต้องอ้างอิงอยู่เหมือนกัน
คือคนที่มาติเตียนเนี่ยมันจะทำให้อะไรทุกอย่างเนี่ย เขาเรียกว่ากำลังใจอ่ะ คือช่างติช่างจับผิดอ่ะ
อืม
ใช่ไหมเรื่องดีๆเนี่ยมานั่งจับผิดกัน
เดี๋ยว เราจะทะเลาะกันใช่ไหมเรื่องนี้
นะ ไม่ใช่ให้คุณผู้ชมแสดงความเห็นก็ได้ว่าคิดเห็นแบบที่คุณหยกคิดหรืออย่างที่ผมคิดหรืออย่างพี่แป๊ะคิด
โอเคโอเคโอเค ครับ
นะ
คือง่ายๆเนี่ยนะสมมติว่าผมจะเอาภาพคนอื่นมาโพสต์ในในเฟซผมเนี่ยนะ อย่างน้อยผมก็บอกว่า
มันไม่เหมือนกัน
ผมผมก็
อันนี้มันภาษาไทยเขาแปลมาจากภาษาอังกฤษ
ผมก็บอกว่าขอบคุณเจ้าของภาพ
มันไม่ใช่ภาพกับข้อความมันไม่เหมือนกัน
นะ คือไม่ไม่ไม่จะเป็นภาพหรือเดี๋ยวฟังก่อน
ภาพ เอาภาพมาใช้มันคนละแบบกัน
เดี๋ยวฟังก่อนนะไม่ว่าจะเป็นภาพหรือข้อความถ้าไม่ใช่ของเราเราก็จะต้องบอกที่ไปที่มาใช่ไหม
อืม อืม
เออไม่ใช่ว่าเราเอาของคนอื่นมาไม่บอกเขาอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าดูเหมือนว่าเฮ้ยเราคิดเอง ใช้ได้ว่าอะไรประมาณนี้อย่างที่กรณีนี้
มันก็ต้องดูจุดประสงค์ของผอ.ว่าเขาต้องการที่จะแบบโปรตัวเองจากข้อความนี้หรือเขาต้องการแค่สื่อสารภายในไปยังผู้ปกครองแต่มีคนเนี่ยหยิบขึ้นมาเป็นเป็น
อืม
Public เป็นสาธารณะ พอสุดท้ายพอมันดังปุ๊บก็มาจับผิดหาว่าเขาอยากดังเพราะไปก๊อปผลงานคนอื่นอีกอย่างเงี้ย คุณหยกว่ายังไงอะ
หยกรายงานข่าวไปตามกระแสที่มันเกิดขึ้น <laughs> ซึ่งในโลกออนไลน์เขาก็เถียงกันเหมือนพี่สองคนเลยว่า
เถียง
เออ
ตกลงเนี่ยจะต้องเป็นแบบไหนกันแน่และสุดท้ายผอ.ก็ยอมรับว่าครับผมเอามาจากจดหมายสิงคโปร์จริงๆ
กันยังไง
ครับ
อ่า
ซึ่งพอหลังจากผอ.ยอมรับเสร็จปุ๊บกระแสก็จบก็แผ่วก็บอกว่าไม่เป็นไรก็ถ้าอย่างนั้น
อ่า เขาก็ยอมรับไงเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธ
ก็ถ้าอย่างนั้นก็ ถือว่าเป็นเจตนาดีในการสื่อสาร แล้วก็
อืม
ครับ
มันก็ยังมีอีกหลายประเด็นเรื่องที่ว่าเออคนมีความสุขในโลกไม่ใช่แค่หมอกับวิศวะนี่เลย
คือเรื่องที่ถกเถียงเนี่ยมันควรจะถกเถียงกันเรื่องแนวคิดมากกว่าว่าแนวคิดแบบเนี้ยกับแนวคิดแบบเดิมๆเนี่ยที่โรงเรียนเนี่ยพยายามที่จะกดดัน
สมาพันธ์
อืม
เอ่อเล็งเป้าหมายที่เรื่องผลสอบผลคะแนน เด็กที่สอบตกเนี่ยถูกบูลลี่ถูก อาจารย์ถูกครูตำหนิ
เนื้อหาดีเนื้อหาดี
ถูกครูถูกผู้ปกครองตำหนิ
อ่าเนื้อหาดี
หรือควรที่จะให้โอกาสเด็กแบบนี้ให้เด็กเนี่ยได้มีความคิดที่ว่ามันไม่จำเป็นต้องเรียนเก่งทุกวิชา
ใช่ใช่ใช่อันนี้อันนี้
บางวิชาคุณอาจจะเก่งบางวิชาคุณอาจจะพ่ายแพ้แต่คุณก็ไม่ได้พ่ายแพ้ในชีวิตจริง
อ่า อืม อ่าใช่ใช่ถูกต้อง
มันควรจะถกกันเรื่องพวกนี้
อ่า
มันถึงจะเดินหน้าไปข้างหน้าได้ไม่งั้นเนี่ยมานั่งถกกันเรื่องอะไรเนี่ย
อ่า
เออไปลอกเข้ามาเหรอ
อืม
เอออะไรอย่างเงี้ยโอ้ดูสิฮะ แล้วมันจะไปกันยังไงเนี่ย
ค่ะ
เออก็ไปทางนี้แหละเออไปทางนี้อ่าอ่า
เออ ครับ
เอ่ออ่ะ
อ่า อ่ะ